สวัสดีครับ สำหรับคลิปนี้นะครับนำมาชม นะครับพระสมด็จวัดระฆังนะครับ พิมพ์เชียงแสนนะครับ เนื้อว่านสบู่เลือด สวยงามมากทีเดียวองค์นี้นะครับพอเปลี่ยนเอาใส่กรอบนี้ตัดกันค่อนข้างงดงามทีเดียว นะครับ ก็เหลือองค์สุดท้ายพอดีนะครับ สวยมาก ดูตาเปล่าก็สวยอันนี้นะครับไม่ต้องดูไกล ดูมุมซ้ายแล้วฐานมีสองเส้นนะพิมพ์เชียงแสนพิมพ์เชียงแสน ฐานก็จะมีทั้งฐานเส้น พระทิพย์แล้วก็ฐานบัวลูกแก้วนะครับ ด้านหลังออกสีชมพู นะครับ เป็นมวลสารนะครับ สวยมากครับ พอเขาเข้าตลับนี้เปิดออกมานี่สวยเลยพอดีผมลองเปลี่ยนตลับใหม่ด้วย นะครับเดี๋ยวดูสวยงามดีครับ